นี่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมในตำนานระหว่างไทย vs ไต้หวันนะในเกมนี้ไทยนำทีมโดยเกสเซิร์แล้วก็ไต้หวันนำทีมโดยเนลป่าที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะในเกมนี้ทีมไทยบ้านแตกไปถึง 3 ทางนะแต่พวกเขาสามารถพลิกกลับมาชนะไต้หวันได้มาดูกันว่าพวกเขาใช้แผนไหนและเล่นยังไงทำไมถึงพลิกกลับมาชนะไต้หวันทีมที่ได้ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกได้เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่า
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ID เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ID เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์80,000เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
ตัวเกมกันดีกว่าฮะในเกมที่2คู่นี้ครับ
ครับผมระหว่างตัวของเจทีมครับนะเจอกับตัวโตโยต้าไดมอนด์มัมบ้าครับผม
ยูซอนอยู่ในมือครับกับลิปโป้ของเขานี่ต้องดูเขาว่าจะเดือดไหมนี่เช็คก่อนเลยฮะ
รอบคอบรอบคอบ
โอ้
คือเป็นตัวสร้างชื่อแกด้วยนะลิโป้ของยูซอนเนี่ยนะครับตัวสร้างชื่อเขาเลยฮะ
ใช่ครับ เรายังเลือกที่จะ invade ครับมาแล้วฮะ
ใช่ครับอาบุกป่ามาก่อนไม่รอแล้วนะอุ้ยซัมเมอร์โดนชุดใหญ่ครับโดนยอยิงฟรีครับผมและยูซอนโดนจับมาหนึ่งชุดครับผมโอ้โหต้องถอยแล้วครับแต่ยูซอนก็เจ็บกันนะ
ยูซอนต้องกลับบ้านเลยครับนี่คือสไตล์เขานะเขาป้องกัน buff เขาเมื่อไหร่แล้วเขา low เนี่ยเขาไม่ลีลาที่จะรีบเข้าเลย wave เป็นแรกนะเขาจะกลับบ้านเลย
คือไม่เอานะ
ผมสังเกตมาหลายครั้งแล้วยูซอนก็จะทำแบบนี้เสมอ
ครับ
คือยอมปกป้องด้วยร่างกายแหละ แต่เดี๋ยวกลับไป
ดีกว่าต้นเกมเขาเสีย
ใช่
นะครับผม เขาเรียกว่าหยวนเนี่ย
และ คือเขาไม่ฝืนนะ
นิดๆหน่อย
ไม่ใช่ว่าเอ้ยเดี๋ยวกลัวเสีย wave creep wave นะแล้วเขาจะรีบวิ่งเข้าเลนไปด้วยเลือด low ไม่
แหม่
นะฮะให้ความสำคัญกับการที่เอาชัวร์
ใช่เพื่อที่จะให้ตามเป็นไปตามแผนที่ทีมวางไว้
แล้วก็มีการสวิตช์เลนเกิดขึ้นเลยครับยูซอนโยกเลยครับ
โยกเลยนะ โอ้
เขารู้ว่าเขาตั้งใจเลือกมาเจอกับลิกเตอร์อยู่แล้ว
ครับผม
เขาก็ลิกเตอร์อยู่ล่างเดี๋ยวไปล่าง
ตามไป
ตามไป
เลย
แล้วเปลี่ยนครับแน่นอนว่าคนเหนื่อยผมบอกแล้วคือซัมเมอร์ครับต้องรับความกดดัน
จริง
คือตัวละครอย่างมาลอดอ่ะคือเจอกับตัวตีใกล้เจอใครก็ได้ที่ไม่ใช่อย่างลูบูหรือว่าตัวละครตีไกลทั้งหลายอ่ะไม่อยากเจอ
ใช่
นะครับเจอเมื่อไหร่ ต้องเหนื่อยครับเสียเวลายืนรอครับเอาง่ายๆแล้วโดน
เหนื่อย
force lane ง่ายครับ
คือเรื่องหนึ่งๆก็สำคัญนะว่าฮีโร่เป็นตัวอะไรกับตัวอะไรนะครับ
แล้วเนี่ยครับซัมเมอร์ย้ายกลับมาครับ
<laughs> ไม่เอาครับกลับแล้วไม่เอาครับผม
แข่งกันย้ายเลนกับเขาแล้วนิวสี่แล้วด้วยฮะ
โอ้โยกไปโยกมามันก็มีข้อเสียของคนที่โยกนะครับผมก็คือเรื่องเลเวลนะฮะ
ใช่ครับ คือถ้าการโยกเนี่ยถ้า timing ไม่ดีจะมีคนเสีย wave creep นะฮะเลเวลมันจะโดนตัดทอนไปเรื่อยๆครับ โอ้แล้วโดนโซนก่อนฮะ
นะครับเจทีเข้ามาเปิดนะที่ตัวมังกรใหญ่ครับลิซันเข้ามาต่อยไป1เซตครับผมซาเจ็บอยู่แต่มียูซอนดักอยู่ด้านหลังครับเดอะแฟลชครับต้องออกไปก่อนครับเดอะฟริกเกอร์ครับแต่มียูซอนตามมาอีก1ชุดครับลิซันเกือบตายครับตรงนี้ครับมังกรเลือดไหลลงมาเรื่อยๆครับผมและเรียบร้อยครับยูซอนทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วซัมเมอร์กับอิสราเอลครับวิ่งไถใส่ทางตัวของเนลและเบนนี่ก็ปาดเข้ามา stun ไป2ตัวจากอิสราเอลแล้ววิ่งเข้ามาตรงนี้แต่ว่าวิ่งครับของเบนนี่แล้วปาดเข้ามานะครับโอ้โหเคนวอลเข้ามาจังหวะนี้แกสันวิ่งมาทางด้านซ้ายและเนลโดนเก็บไปเบนนี่บอกว่าผมขอโทษได้ไหมดีครับเหมือนว่ายังจะไม่เข้าไปล้วงแต่ด้านซ้ายสตาร์บอกว่าขอมีส่วนร่วมหน่อยครับ
โอ้โห
โอ้ แต่ว่าเสียวจริงๆ
ผมอยากกด 1150 ให้กับโตโยต้าในพวกป้าว่าเผื่อพี่แกจะวิ่งเข้าป้อมเลยครับผมลุ้นอยู่เลยเมื่อกี้ตัวสุดท้ายกับเบนนี่ฮะคือเบนนี่แกทำทุกอย่างได้สวยมากนะในการที่จะ
โอ้โห
save ชีวิตเนวนะฮะแต่สุดท้ายแล้วก็เสียไปครับด้วยความใจได้ครับเชียร์ไทยกันหน่อยฮะกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆครับให้ได้ชมกันแล้วต้องชมว่าเมื่อสักครู่มิสเตอร์ซันแกทำได้ดีนะถึงแม้ยูซอนแกจะรู้ทันแกกลับไปรอที่ล่าง
แต่เจ็บเกิน
แต่แกใช่ครับแล้วแกเข้าแก flicker ตามไปเก่าเก็บมิสเตอร์ซันได้แล้วไม่ได้ครับ
ประเด็นคือขาดอยู่ประมาณแบบนิดเดียวจริงๆนะ
ครับผม
โอ้
โอ้โห แกดุจริงๆครับสำหรับยูซอนแต่ว่าต้องชมว่ามิสเตอร์ซันแกก็มือไวจริงๆในการที่จะหลบหนีไป
ใช่ครับผมเอาละครับตรงนี้ฮะในเกมนี้ถือว่าสตาร์ตต้นเกมมาดูโอเคนะฮะ
ครับ แต่เจ็บเหมือนกัน <laughs> เปิดไซโคนเลยอะ
จัดชุดใหญ่เลยครับผม
เอาตัวรอดไปก่อนครับต้องดูครับถึงแม้จะเสียอาเบโซดากอนเคดัสแต่ว่าได้ score kill มา2ตัวด้วยกันครับ0-2 ตอนนี้ขึ้นนำอยู่ครับโตโยต้าเดมอนคอบบ้าฮะ
ครับผม
โอ้แล้วจะปะทะกันอีกหรือเปล่าฮะ
ยังทนค่อนข้างตึงๆครับและที่สำคัญคือจังหวะ teamfight โตโยต้าเดมอนคอมบ้า skill หมู่เยอะมากเลยนะ
ครับ
skill กว้างกันหมดเลยถ้าตัวเจทีมยืนกันพลาดหรือยืนกันแบบติดกันมากเกินไปเนี่ยนะฮะโดน skill หมู่ของ TC หนักแน่
แล้วดูครับเปลี่ยนเลนกันไปเปลี่ยนเลนกันมา
โยกยับเลยเนี่ยคือตอนที่นี้ที่เรานั่งดูฮะคุณเสกน่าจะประมาณ 3-4 รอบนะที่โยกกันเนี่ย
ก็ต้องดูครับคือฝั่งเราอ่ะฝั่งโตโยต้าเดมอนคอบบ้าเป็นคนที่ต้องนำหนี
ใช่ครับโอ้แวะมาต่อยวิน1เซตครับต่อยใส่เทพยอนครับจนต้องกดเฮอริเคนวอลครับสำหรับเบนนี่
แล้วตัวของทางด้านของยอนเองก็ต้องตามไปยิงซัมเมอร์ครับ
โอ้
อุ้ย
ยโอ้ยยิงจากภาคใต้สู่ภาคเหนือ
โอ้โห
โอ้โห นะฮะ
นี่ครับยืน warp ไม่ได้มีเสียวหลังเลยครับ
โอ้โหยิงแบบวัดแรงลมครับผม
โอ้โห แล้วก็แกเห็นใน dark map ด้วยป่ะ
โอ้โห
แม่นไปหรือเปล่า สนก่อนครับ
แล้วตรงนี้ครับจากนั้นสตาร์มาอู้สตาร์โดน damage เยอะไปแล้วครับผมโอ้
โอ้โห แล้วเบนนี่ครับโดนตามต่อไหมฮะ
ไม่เนี่ยดีนะยืนเข้มนะครับแต่ว่า save นะฮะหลุมมอนตรงนั้นไม่ได้ครับผม
ดูแล้ว
ดุนะ
ดุครับเกมนี้มาดุครับมาเป๊ะกว่าเดิมฮะ
เบนนี่มาปั่นครับผมมาปั่นเฉยๆครับยืนบังมาฮะเรียบร้อยครับอบิสดราก้อนครับผมตกเป็นของทางตัวทีซีฮะ
ทำไม่ดีครับก็ดูสเกลของฮีโร่แล้วเนี่ยผมว่า ได้ดูกันยาวๆแล้วครับเกมนี้ฮะ แล้วตรงนี้ครับนี่แหละครับ
เขาโยกกันอีกแล้ว
ย้ายกันโยกกันอยู่อย่างนี้แหละครับคู่ซ้ายบนกับล่างครับ
สับขา สับขาเยอะเลยโอ้โหต้นขานี่มาหลอดนี่ดูแข็งแรงเป็นพิเศษนะเกมนี้ลองซูมต้นขาดูไหมฮะว่ากล้ามขึ้นหรือยัง
ผมว่าถ้ามีจับกิโลระยะทางในการเดินของตัวเกมได้เนี่ยผมว่าน่าจะเห็นซัมเมอร์เดินน่องโป่งเลยครับ
โอ้โห สนับสนุนให้ฮีโร่ใน RoV มีสุขภาพที่ดีฮะในการเดินยกลิกเตอร์บอกเหนื่อยว่ะคือเดินทั้งวันเลยครับโอ้โหและนี่ฮะมีแคมป์ก็ไม่ได้เดินกันนักเดี๋ยวขอตัดขาสักทีเนี่ยจะมีใครมาเดินผ่านหรือเปล่า
โอ้โห แม่เจ้าครับจังหวะแบบนี้ โอ้โหดูแกเดินลงไปแล้ว
เดินอีกแล้วดิแล้วบอกได้ทั้งวันนะครับ
แล้วแกเดินแบบรัดกุมแกเดินอ้อมหลังแบบว่ายิ่งกว่าบัฟอีกอะ
เดินแบบเฮ้ย เราจะไม่มีการเขาเรียกว่าไงอะเล่นเผลอตัวจะดักว่าดักเราเนี่ยไม่ได้คืออ้อมมาแบบไกลมากครับผม
ไม่มี roaming zone ฝั่งนี้ใช่ไหมแกเดินอ้อมอย่างลึกเลยครับ play safe กับซัมเมอร์
เป็นคนคิดเยอะคิดลึกนะผม
ครับ ถือว่าเป็นการ
คือ
play แบบปลอดภัย
คนดูเห็นไงคนเล่นไม่เห็นนะฮะแหมแต่บางทีเราก็ไม่ควรจะไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นนะครับผมไม่เห็นในสิ่งที่เชื่อ
ใจ คุณอย่าไปคิดครับว่าไอ้สิ่งที่คุณมองไม่เห็นอยู่มันจะไม่มี
<laughs> จริง
เดินไปบางทีมันมีครับ
นะคือเราก็จะแซวกันว่าเฮ้ยเขาคิดเยอะผมไม่เห็นเลยครับผมก็ว่ากันไปครับเกมนี้ครับการเงินทาง TTC ขยับมาอีกทีละนิดทีละหน่อยนะแต่เกมก็ยังไม่ได้ต่างกันเยอะครับผม
คือยังเนี่ยหาพยายามจังหวะพยายามทำให้โลอยู่ครับ เพื่อจะคุมแมปให้ได้ครับแต่ตอนนี้เหมือนเขารู้แล้วครับว่าช่วงเวลานี้ของเขาเนี่ยยังไม่เหมาะสมในการจะไปฆ่าครับ
ครับผม
ทางด้านของนิวครับด้วย item แกยังตามอยู่ครับซึ่งตอนนี้เกตได้ Broken Spear แล้วฮะ
โอ้ยอยู่ตอนโดนชุดใหญ่ครับผมจับมาครับ flicker แล้วรุมสับครับผมของเคอร์มาครับพยายามจะดึงเลือดไว้สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยโอ้ชักเยอะครับผมและปาดยูซอนครับผมโอ้โหฮะเริ่มมาโฟกัสตัวลิโป้ครับคุณเสกฮะ
โอ้โห ยูซอนเล่นยากครับแบบนี้ครับแล้วต้องชมครับว่าเมื่อสักครู่ทำงานได้ดีมากมิสเตอร์ซันแกก็ flicker ตามอย่างไวเลยฮะ
ใช่โอ้โหแล้วช็อกตามมาอยากกินรถด่วนครับผมโอ้โหเอาน้ำปลามาฉีดเลยสิโอ้โหโดนไปชุดใหญ่ครับผมเดวขาแทบหักครับตอนนี้โอ้โหจะตีป้อมใช่ครับผมและด้านหลังโอ้โหมิสเตอร์ซันมาครับทำผิดอย่าเผลอนะครับลงมาด้านหลังครับผมโอ้โหและตามมาเปิดอมิสเซอร์ดักกันเครดัสฮะ
เอ้า โฟกัสที่ tower ฮะ ว่ามิสเตอร์ซันแกตาเร็วมือเร็วแล้วนะโอ้โหนิวแกก็เร็วเหมือนกันนะ
โอ้โหร้ายกาจจริงๆ
โอ้ถ้าเมื่อสักครู่แกช้าหน่อยสักเสี้ยวเดียวผมว่ามิสเตอร์ซันต่อยร่วงเลยครับ
ใช่ครับสมกับเป็นเดอะแฟลชครับผู้ที่ทำให้จักรวาลดีซีปั่นป่วนไงฮีโร่ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
โอ้โห ผู้ที่เร็วกว่าแสงเร็วกว่าเสียงครับนี่ฮะ
เผื่อใครไม่รู้ฮะเขาในโลกจักรวาลดีซีตัวสร้างปัญหาเลยครับผมนะฮะ
หมูหวานเมื่อสักครู่จะกลับไม่ได้ครับติดเกียร์ wave creep ก่อนครับรีทาเลียเคลียร์ wave ได้ครับเราต้องกลับฮะ
โอ้โหพยายามยื้อสดนะพยายามจะ wave clear ออกครับผม
ยังทำได้ดีอยู่ครับ แล้วต้องเรียกอิสราเอลมาก่อนครับประคองแล้วเกตครับเกือบจะเอ๋ครับเอ้ยแล้วตรงนั้นไม่ดีเลี้ยวทันครับโอ้โห
โอ้ยด้านล่างมีคนโดนไดมาน่ะโอ้โหเหมือนจะมีการปั่นครับเดอะแฟตมาจับรวบไปหรือเปล่าตรงนี้ยื้อจริงยื้อจริงๆจะแลกไปครับอู้แลกได้ด้วยครับผมได้อยู่ซอนและมิสเตอร์ซันโลดครับโอ้โหคือเขาตีป้อมนั่นแหละนะครับรู้น่าจะลุมกันอยู่และด้านหลังเนวตามมาช่วยปิด
ได้ครับ
job ครับผมกลายเป็นสตาร์ที่เก็บ kill ไปฮะ
แล้วซัมเมอร์ทำไมไม่ถอยไปพร้อมกับมิสเตอร์ซันครับเขามาเก็บงานฮะ
แล้วนี่ครับวิ่งไล่เข้ามาโซนทางยอนไว้ก่อนครับผมหมูหวานนะและอิสรีตามมาพร้อมกับเกนเซิร์ครับวิ่งไล่เข้ามาคือจะเอาครับสตาร์ทมาไม่โดนแล้วพลาดหรือเปล่าครับรอบนี้จะไปจับเบนนี่ครับได้เบนนี่มาครับโรมแรกโรมครับผมจังหวะนี้จะมีฟิลเดอร์ซันหรือเปล่าครับรอบนี้เหมือนว่าจะยังนะครับผมกลับไปฟาร์มกันต่อครับอู้เฉียดหน้าไปนิดนึงครับเมื่อกี้
เฉียดหน้าหมูหวาน เขาคำนวณการวิ่งแต่หมูหวานหยุดวาร์ปอยู่ <laughs> เลยไม่โดนฮะ
ตามมายื้อครับโอ้ยโดน stun ไปคือตอนนี้เดอะแฟตมันโอ้ยและนี่ด้านซ้ายครับหมอไปฮะ คือโฮลี่เอมเบอร์โยนเลยครับบอกไม่เรื่องนี้ฮะลุงจะไม่ยุ่งนะครับลุงจะไม่เช็คไม่อะไรทั้งนั้นนะโยนก่อนนะครับผม
เกมนี้ครับเกตดูดีมากครับ 4-0-0 สกอร์ของเขาครับ
ก็ค่อนข้าง snowball นะ
ไอเทมมา snowball อยู่เหมือนกันครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือ โดยรวมครับนำอยู่แค่ 2,000 โกฮะ
ใช่
ยังถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
ไม่ขาดนะ
แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นเรื่องดีอยู่คือตัวละครที่โดนยับอยู่ 0-3 คือยูซอน
ใช่ยูซอนโดนหนักมากแล้วนี่ฮะ item ของตัวรวมเพิ่มขึ้นมาขึ้นชิ้นแรกเลยครับผมมาตัดฮีครับผม ตัดดูดเลือดครับ
รีบครับรีบครับเพื่อยูซอนอย่าเก่งกล้าสามารถให้มากครับ
ใช่ครับคือแกกะจะมาแบบโดยเฉพาะเลยฮะเพื่อสิ่งนี้ครับผม
แต่ยูซอนแกหาเงินเก่งจริงครับซันวาวครับแกเงินถือว่าไม่ได้ drop มากนะ
ขนาดโดนชุดใหญ่นะ
แกเงินมากกว่า jungle แกอีกนะครับ
ใช่
แกไปหาจากไหนครับ
นี่ฮะหนึ่งในตัว
โอ้
side lane ครับผมที่เรียกว่าหลายๆคนก็นั่นแหละฮะรู้ถึงกิตติศัพท์ครับยูซอน
นี่ถ้าเกิดว่าเป็นเราโดน 0-3 ผมว่าเงินน่าอยู่สัก 3,000 กว่า
น่าจะซึมอยู่
น่ายังซึมอยู่ครับ
นี่ไม่ซึมเลยฮะ
นี่แกจะ 5,000 แล้วฮะ
แกดูไม่ซึมเลยฮะ
โอ้แกได้ Broken Spear กับMantle of Ra แล้วครับ
และนี่ครับมาเปิด
เปิดของเริ่มไปแล้วด้วยฮะ
ใช่ครับเขาเริ่มไปแล้วด้วยนะยูซอนไม่น่าจะ
ล้อม
ตรงนี้ว่าต้องกลับแล้วฮะแต่เหมือนเขาจะไม่กลับฟรีๆแล้วครับผมโอ้โหอ้อมมายูซอนบอกโอเคนี่มันคือชะตากรรมของคนที่ถูกเลือกสินะเลยครับผมโอ้โหแล้ววิ่งไปครับผมนี่คือแกการยื้อเวลาเท่านั้นนะโลกนี้มีแค่ฉันกับนายนะฮะ
และการมาพร้อมกับอลิสที่มีโซสกอร์ครับ
โอ้โห นะฮะยูซอนบอกว่าเคยเห็นหน้าอลิสเนี่ยเหมือนสัมภเวสีฮะกาลกินีชัดๆเลยครับผม
โอ้โหแล้วเดินดีมากครับ
โอ้และวิ่งตัดสตาร์ครับผมแล้วก็ยืนโซนป่าครับตัดป่าตัดนู่นตัดนี่ครับตรงนี้
แก ได้เล่นในตัวที่แบบเข้าเข้าออกเนี่ยมิสเตอร์ซันแกถนัดครับ
โอ้โหแล้วได้ตัว tower ที่2ด้านล่างแล้วคำเสกฮะ
แกโซนให้เพื่อนได้ดีครับเข้ามาปกป้องไม่ได้ครับแล้วได้ tower ด้านล่างไปรวมถึงตรงนี้อ้าวซัมเมอร์เดินไปตรงนั้น
เอ้ย นะฮะเดินแคมป์นะแต่ว่าเป็นรุ่นใหญ่ตัวใหญ่ครับผมมาหลอดนะ
โอ้โหแล้วตรงนั้นครับ มารออยู่ครับลิกเตอร์ไม่มีใครผ่านมาครับ
แล้วตอนนี้นะฮะวินทำตัวเป็น low profile อยู่นะถ้าคุณสังเกตครับแกงเงินมาเรื่อยๆนะยอนตัวนี้ครับสกอร์ 0-0-1 ครับผมเรียกว่ายังไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรแต่เดี๋ยวเขาจะมา
เมื่อกี้มิสเตอร์ซันแกจมูกไวนะครับไอเดียแกเห็นว่าแกโดนฟิลเดอร์ซันแน่แกพุ่งเข้าไป warp อยู่ข้างเลส
นะคิดเยอะไว้ก่อนก็อู้ยโดนชุดใหญ่ครับนี่ฮะ damage ยอนเริ่มมาครับวินบอกว่าเก็บตัวมานานครับผม ออกจากเลนมาครับเรียบร้อยครับเก็บ tower ไปครับ
โอ้เนลแกไปซ่อมเลเวลมาทันแล้วครับ14เหมือนกันครับแต่การเงินยังไม่เยอะมากแต่ได้ Broken Spear แล้วฮะ
ใช่ฮะ นะคืออย่างน้อยนี่คือไม่ฝืนตัวเองนะสำหรับ
โอ้
ครับและนี่ครับมาเปิด Dark Slayer ทันทีครับสำหรับทางเจที
หาจุดเปลี่ยนครับ เอาผู้เล่นคนต่อไปครับก็มาช่วยกันนะ
ใช่ครับผู้เล่นคนที่6
แยกกันครับ โตโยต้ามังคบ้าก็เอาผู้เล่นที่ปกป้องยิงฟิลเดอร์ซันโอ้โห นี่แกวัดดวงมากครับดีว่าเมื่อกี้ยังไม่ใกล้ตายครับ
ไม่งั้นแมะเข้าไปนี่ช็อกเลยนะฮะ
เหวอเลยครับ ต้องดูครับว่า buff นี้ครับจะทำให้เกตมีเวลาในการหา position และการยืนยิงได้มากขึ้นไหมครับ
ไฟอาจจะได้เปรียบอยู่นะเพราะว่าเราได้ buff ตัวของ Dark Slayer นะครับเอ้ยใช่เป็นตัว Abyssal Dragon
ใช่ครับ
นะครับผม
มันเป็น buff เหมาะกับ fight ครับ
ใช่
แต่กลับกันว่า
น่าจะอยากได้ไฟ ว่า
เขาก็เอามังกรไปช่วยกันนั่นแหละครับ ต้องดูครับมาดักแล้วฮะ โอ้แล้ว fight นี้ไม่มีมาลอชนะครับ มาหลอดอยู่ด้านบนครับติดอยู่ครับซัมเมอร์ครับตรงนี้ครับยืนกัน
พยายามแคมป์นะต่างฝ่ายต่างแคมป์นะครับดูจังหวะที่จะพลาดซึ่งกันและกันนะ
โอ้เดินทันกันมากครับ
ห้ามสงสัยนะสงสัยแล้วเจอเช็คนี่สิฮะประเด็นคือมีลิดิสครับผมและเบนนี่ต้องออกมาครับและเข้าไม่สุดนะคือรู้นะว่าเขาก็ยังออกได้ครับและมีซัมเมอร์ครับผมนะฮะสตาร์ก็ยิงเช็คไปครับผมโดนไป1เซตครับแต่มาหลอดก็ยังค่อนข้างถึกอยู่ครับผม
โอ้ อารมณ์ไม่ดีครับอิกนิสครับโดนยืนแช่ๆมากก็จุกเหมือนกันนะฮะ
ใช่ฮะ
ตรงนี้ต้องรอครับมิเตอร์ซันเป็นคนที่เติมเร็วครับด้วย skill play ด้วยตัว skill โอ้ยเกตโดนอะไรมาฮะ
อุ้ยนะเจ็บจริงครับผมตรงนี้ แต่ยังดีที่ไม่เสียตัว
โอ้
buff ไปนะครับแต่ว่าอู้มิสเตอร์ซันครับเข้ามาปั่นครับผมใส่ทางตัวของเนลครับเมื่อกี้
เนโรยชุดนี้มิเตอร์ซันต่อยลูกเอา passive ก่อนครับ
ยอมกลับนะไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาดีกว่าครับ
นี่ก็ไม่สนครับใช่ใช่อ้อมป้อมในครับผมโอ้โหก็โอเคอยู่นะแต่ด้านหลังต้องกลับไม่ไวครับแต่เขาโยกไปข้างล่างแล้วนะไปคุกกับเพื่อนครับคุณเสกฮะ
โอเทรดกันฮะ โอ้โหยูซอนแกเอาคีปมากับสตาร์2คนเร็วมากครับ
ใช่ครับโคโนโฟมาตรงนี้ครับช็อปมาแต่ฟลิกออกไปตรงนี้ครับผมด้านหน้าซัมเมอร์รับภาระ การยืนค้ำไว้ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับและโอ้มิสเตอร์ซันเข้ามาครับยังไม่เข้าไปแบบสุดๆครับเฮอริเคนวอลไปครับผมเพื่อทำการ reset fight และโซนซอมแบชครับออกมาจากวงไฟครับผม
นี่แหละครับความน่ารำคาญของแอนเนตครับปิดเต็มเลนเลยฮะ
เฮอริเคนวอลนะ
พอ Hurricane Wall เสร็จปุ๊บคือโอเคถอยดีกว่า
ใช่ไม่ฝืน
ไม่ฝืนครับแล้วคือมันทำให้เพื่อนเขากลับได้ครบทุกคนเลยครับ
ครับผม
ด้วย skill เดียวฮะทั้งที่เมื่อสักครู่เนี่ยคือทางฝั่งของโตโยต้ามาคาบ้าพยายามที่จะเรียก fight ที่เป็น5-4เพราะว่าทางด้านของเนลเนี่ยติดอยู่ที่ blue buff
ใช่
นะฮะแต่ก็เรียก fight ไม่สำเร็จครับเพราะว่าโตทางมันแคบจริง
โหแล้วของยอนนี่ค่อยๆขยับมาครับตอนนี้มี Frost Cape แล้วนะ คือ Frost Cape คือมาเกี่ยวด้วยนะเผื่อตัวเองโดนล้วงนะครับ
มันทำได้หลายสิ่งหลายอย่างจริงครับ item ชิ้นนี้ฮะเอาตัวรอดก็ได้ครับเติม damage กายภาพก็ดีครับ
ที่สำคัญคือ CC ครับที่จะได้เพิ่มขึ้นมาเนาะเพราะปกติยอนก็ใช้ skill จุบจิบอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ ต้องดู position ครับนู่นครับต่อแถวเรียงกันเลยฮะ
โอ้นะวิ่งมาจัดใส่มิสเตอร์ซันครับไล่ไปเฉยครับโอ้ไล่ซะแรงเลยครับผม
โอ้โหติดสัญลักษณ์มาครึ่งหลอดครับแล้วครับ
ตามสไตล์ mage เลยนะฮะ
โอ้แล้วล่ะครับไปเขามีคนซ้อนหลังตลอดเลยครับ
จะมีตัวสตาร์ตัววินเดินมาซ้อนโอ้มากันอย่างเยอะเลยฮะ โซนด้านบนไว้ก่อนนะครับในขณะที่ทาง TDC ครับก็โซนข้างล่างครับผม
พยายามที่จะส่ง2คนที่ damage ถึงครับไปเอายูซอนไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจครับถอยกลับมาฮะ
เอาละ
ซื้อข้อมูลครับ
มันก็ยืนไปครับยืนตรงครับตาเอครับอยากรู้สะดุ้งเฮือกเลยครับผม
โอ้ย กดเลยครับ
ใครว่า ROV ไม่มี jump scare
โอ
เจอลิกเตอร์นี่แหละครับตกใจสุดๆครับผม
้
โอ้แล้วเบนดี้ครับโอ้พยายามจะอยากรู้อยากเห็นครับผมโอ้แล้วเขาจัดหนักไปครับโอ้โหเกือบตายครับเบนดี้
แกเสีย Hurricane Wall แล้วครับเบนนี่ครับ
ยอมจ่ายนะนี่คือข้อดีอย่างนี้ของแอนเดตเลยนะคือถึงแม้ว่าจะยืนค้ำเขาไม่ได้ครับแต่ว่ายังสามารถออกได้ด้วยเฮอริเคนวอลนะฮะ มี flicker ด้วยแหละ
โอ้แล้วพิตาซัน
อุ้ยเกือบฮะ
โอ้โหเกือบได้บินครับ
เกือบไปครับเหลืออีกขีดเดียวครับแต่มิสเตอร์ซันบอกว่าให้เขากลับพอแล้วว่าแค่นั้นเองอะ ไม่หิวครับผม
damage ขาดนิดเดียวจริงๆครับมิสเตอร์ซัน
ไหนครับโอ้แล้วเดลไปล้วงอิสราเอลดิวครับด้านหลังครับมีคนตกรถครับผม
โอ้แล้วตรงนั้นลิกเตอร์หมูหวานอยู่คนเดียวครับ
น่าจะถอยแล้วไหมน่าจะโซนออกมาแล้วฮะ
ชีทีมเป็นทีมที่เล่นแล้วหวงแบบจงอางหวงไข่มากนะครับป้อมกลางตอนนี้ไม่ได้นะ
ใช่ฮะเป็นทีมที่ละเอียดด้วยแหละนะครับคือถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งเล่นพลาดไปอีกนิดเดียวเนี่ยนะครับผมเขาพร้อมเลยฮะที่จะเอาคืนนะ
คือสังเกตหลายๆครั้งนะครับป้อมไหนก็ได้ครับถ้าจะให้เสียแต่ป้อมกลางนี่แกไม่ให้จริงๆครับ
ไม่ให้ งกมาก
ขนาดแกโลเลยครับทุกคนต้องหุบมาครับ
จริง
มาดูแลกันก่อนครับ
นะแต่ความสำคัญของป้อมกลางมันก็เยอะกว่าป้อมอื่น
ถูกต้องครับมันเป็นเลนกลางที่มันจะคีปเดินเร็วที่สุดนะครับถึงเร็วที่สุดนะฮะในระยะทางนะครับ
นะครับผม
คือจะสวนกันอะไรจะนู่นจะนี่คือเลนกลางนี่แหละ
ใช่ ครับมาเปิดตัวของมังกรเล็กครับผมได้ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็รอ Dark Slayer เกิดครับผมอีก20วินาทีครับ
ไฟมันน่าจะเกิดตรงหน้า buff นี่แหละครับ จะเล่นกันคนละฝั่งเหมือน Dark Slayer ตัวแรกกับ Abyssal Dragon Quest ตัวแรกหรือจะไป fight กันครับ
ตึงจัดจริงๆครับเกมนี้ฮะ
16 นาทีครับ score kill ครับแล้วก็การเงินนะฮะเป็น Toyota Diamond Cobra ครับที่ขึ้นนำอยู่ฮะ ส่วน tower เป็นทางด้าน JT ที่ได้ไป4 tower ครับมากกว่าฝั่งของไทยอยู่1 tower ฮะ ดูแกเดินเหมือนแบ่งกันเล่นจริงๆนะ
ใช่แล้วตอนนี้ทำไปเล่นไปนะสเกลของยอนแล้วก็อู้ยมาดูนี่กันฮะหมูหวานนี่คือไม่เอาครับก็เปิด Conqueror ครับผมไม่ยุ่งครับวันนี้แล้วก็มีนั่นแหละครับฟิลเดอร์ซันครับหยอดลงมาข้างล่างด้วยครับผมโอ้โหแล้วเป็นมิสเตอร์ซันครับลงมาอีกหนึ่งดอกครับโอ้โหพยายามอย่างมากพยายามอย่างมากครับโอ้โหแล้วเอาคาป้อมเลยครับผม
โอ้โหสุดจริงๆครับมิสเตอร์ซันครับแกรู้ damage ว่าแกทำได้ครับแล้วแกไม่พอไม่มี Conqueror แล้วไงเปิดใส่หมูหวานไปแล้วให้สัญญาณกันดีแล้วได้ป้อมไหมฮะ
เฮ้ยป้อมแตกนะเนี่ยป้อมแตกนะครับไม่จะไปเล่นไปครับแต่ว่าเขายอมถอยไปก่อนครับนี่ก็เฮอริเคนวอลแบบเดี๋ยวเขาเอาไงนะฮะเมื่อกี้เบนนี่ระวังนะครับไม่ฝืนด้วยนะ
โอ้ไม่ ฝืนครับเกตผมว่าเมื่อกี้ฝืนยิงสักทีหนึ่งแล้วรถยิงน่าจะแตกพอดี
ใช่ครับดีแล้วที่ไม่ฝืนครับอู้แล้วโฉบใส่เนวครับมีเกาะเกิดครับผมเกาะเกิดใหม่กันไปครับมีจังหวะแคมป์นะครับซัมเมอร์ครับและมิสเตอร์ซันครับยังยืนรออยู่ครับจังหวะนี้
แล้วน่าจะเป็นการช็อกเข้าไปเพื่อยิงป้อมเลยไหมฮะ
ใช่ครับมิสเตอร์ซันตามไปต่อยป้อมไปครับเรียบร้อยก็เก็บป้อมในไปได้ครับคุณเสกครับ
มิสเตอร์ซันบอกไม่ต้องครับเดี๋ยวไปให้ครับแกทำมาครับป้อมนี้แกทำมาเองครับ
ไปให้ครับผม โอ้โหนะฮะวิ่งไปดักบูมเมอแรงอะ
โอ้โหแกต่อยป้อมแป๊บเดียวหายเลยเหมือนกันฮะ
โอ้ต่อยแบบทุบตึกเลยครับผม
โอ้ดู item แกครับอโพคาลิปฮะโอ้โหแน่นอนครับขาดไม่ได้สำหรับการต่อยครับ
เรียกว่าชัดเจนนะฮะว่าออกมาทุบตึกครับผม
แล้วคือแกนี่แหละอย่างที่บอกครับว่าเกมแรกเล่นนาตายาขาดตายไม่ค่อยใช่สไตล์แกสักเท่าไหร่ฮะ
น่าสนใจอย่างหนึ่งครับคุณเสกดู item support ของอิสราเอลฮะ
อิสรินดิวครับ
เปลี่ยนของมาเช็ค map นะผม
โอ้มาเปิดครับ
รู้สึกจะเป็นเวกเทอร์
โอ้โห item ชิ้นนี้ไม่ค่อยเห็นใครออกเลยครับ
แต่ว่าดีเหมือนกันนะเพราะมาหาข้อมูลเพิ่มนะครับผม
ก็
ดีคนละแบบ
อย่างที่บอกครับแกพยายามซื้อข้อมูลให้เพื่อนสุดๆครับผู้เล่นคนนี้ฮะ
โอ้ยนี่ฮะยัดวินคัพไปหนึ่งทีครับผม
แล้วเกตตอนนี้แกจะมีชีวิตในการที่จะยืดอายุแกได้ครับ เพราะ buff ยังอยู่ฮะ
โอ้โอ้โอ้วินโดนรวบวินโดนรวบแล้ววินร่วงไปเลยครับผม
โอ้โอ สันว่าคุณเห็นระยะทางในการวิ่งไปวิ่งมาของพีเตอร์ซันไหมฮะ
โอ้โหนี่คือผลจากการยกเลนไหมใช่ไหมครับ
10 กิโลหรือเปล่า
โอ้โหแล้วช็อกเข้ามาตรงนี้2ตัวครับเบนนี่ต้อง Hurricane Wall ไว้ก่อนครับผมสตาร์ยืนอยู่ด้านหลังแต่ว่าซัมเมอร์ถึกมากเบนนี่ทนไม่ไหวครับเสกฮะ
แล้วดูเกตแกยิงครับอยากเข้ามาฮะโอ้โหลูน่าแชมเปี้ยนครับถึงจะโดนปรับเบาหน่อยครับแต่ก็ยังแรงอยู่ครับ
โอ้แล้วตอนนี้กลายเป็นโมเมนตัมของเกมครับอยู่ที่ทางตัวโตโยต้าไดมอนด์คอบราฮะ
มาครับตอนนี้การเงิน 5,000 โกครับได้จังหวะจนได้ครับจากการทำด้วย skill ของมิสเตอร์ซันกับหมูหวานที่ทีมเวิร์กด้วยกันฮะ
อ้าวยูซอนอยู่ด้านในครับตอนนี้หมูหวานตามไปตัดครับเพื่อนเข้าไปช่วยยูซอนไม่ได้ครับเมื่อกี้เดลกำลังจะเข้าไปกลายเป็นอิสราเอลที่โดนตกเป็นเหยื่อสังคมแทนครับตรงนี้
อ้าว
ทำไมปล่อยหนูไว้1-1กับพี่โป้ฮะโอ้โหวิ่งเลยครับจังหวะนี้ยูซอนบอกว่านะฮะไม่ต้องเป็นพี่ตูนก็วิ่งได้ครับผมจังหวะนี้ไปนะครับ
แล้ว ใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อหนีครับยูซอนครับฟิกเกอร์แกไปหมดครับ
โอ้โหขาก็สั้นตายได้ไงฮะลินบอก มันคือพี่โป้นะครับพี่
ตายตอนขาสั้นนี่แหละครับผมวิ่งไม่ทันครับ โอ้พี่โป้กระโดดใส่ครับ
โอ้ยูซอนบอกหงุดหงิดสะกิดได้ครับผม
แล้วตรงนี้ครับเรื่องของ item ผมบอกเลยว่าพับทุกอย่างได้ครับเพราะว่ามันเต็มกันแล้วฮะ ถ้าจะขายก็คือ support นี่แหละครับที่ยังพอเหลือช่องว่างให้กับทุกคนครับ
ยูซอนบอกอร่อยเหาะ ตัวนี้เนี่ยอร่อยสุดแล้วนะฮะ
โอ้ผมมองว่าการที่เนลเนี่ยขาด item ไปชิ้นหนึ่งก็คือโอมิอาร์มเนี่ยนะครับมันทำให้ damage แกไม่พอครับ
ครับผม
ในการที่จะปิดครับ แกเข้าแล้วแกสุดท้ายแกต้องเอาไอ
เนวยืนทั้งวันเลยฮะเนวหิวข้าวครับผมเนว
skill ออกอ่ะ แต่คู่นี้ดีกว่าวิ่งมาแล้ว
มีคนผ่านเอาไหม หิวครับโอ้โหยูซอนบอกว่าอีกแล้วเหรอยูซอนบอกนี่ไม่ใช่ยูซอนอยู่นี่ อยู่อีกแล้วไปที่อื่นดีเหรอ
โอ้หมูหวาน
เห็นแกพระเจ้าแกวิ่งไปทางอื่นบ้าง
แกนับเลยอ่ะผมบอกเลยแกนับวิเลยเมื่อสักครู่เกิดปุ๊บเสยหน้าหงายเลยครับ
โอ้โห โอ้โหนี่ไม่ใช่ยูซอนนะฮะแต่เขาอยู่นี่ฮะอยู่นี่ไง โอ้โห
คือ โอ้แกวิ่งไป tag team กันแล้วไปสองคนก็โซโล่ได้เลยครับ
อย่ากระล่าบอสอะคุณเหมือนบอสเวลาบอสเกิดอะ
อ๋อ
<laughs> มาเรียนรอจุดเกิดครับผม
โอ้แกวิ่งตามมาเลยครับ
เกิดที่เดิมนะฮะอยากจะมี missile ติดตามตัวครับติด GPS ไว้ตอนแข่งนะฮะหรือเปล่าครับจังหวะนี้
ฮะ โอ้แล้วตรงนี้จะขึ้นบ้านได้หรือเปล่าครับ ในจังหวะที่ไม่มียูซอนอีก20วิครับ
เขาน่าจะพยายามนะ พยายามอยู่ครับพยายามอยู่ครับหมูหวานเข้ามาตัดสตาร์ครับผมโอ้โหสตาร์โดนไอ้หนักทีเดียวครับเอาแล้วมีเนวอยู่ด้านขวาครับมิสเตอร์ซันจัดไปต่อยหนึ่งชุดครับผม
โอ้ต้องบินหนีเลยครับ
โอ้โห และมาดูกันครับตอนนี้ฮะเฮ้ยอลิสของมันเริ่มมีทำ damage แซมมาว่ะคุณ
ครับ
คือเขาบิ้วเกราะมาเพิ่มเลยนะบิเลตอาโกนี่ครับแล้วก็ซื้อเกราะขึ้นมาอีกครับทำให้ตัวเองเนี่ยยากที่จะโดนล้วงฮะ
โอ้โห
คือมาตัดตัวแท้งด้วยแหละคือมา burn นะฮะ
ฮะ
โอ้โห
แล้วดูครับว่าโอ้อาริสสายเบอร์ไม่ว่าแต่ตอนนี้ครับนู่นครับอิกนิสครับแกเปลี่ยน
อลิสสาย burn
item มาเอาเกาะเกิดมาแล้วครับ
โยกของกันนะแต่ละฝ่ายต่างโยกของกันนะนี่ฮะ
สำคัญครับว่าใครจะนิ้วเร็วกว่ากันแล้วครับ
ใช่จริงแล้วแต่ละฝ่ายแต่ละคนเนี่ยเริ่มมีการโยกเปลี่ยน item กันมาตามเกมแล้วครับตอนนี้
ไอตอนล้มตอนลุกนี่แหละครับมันสำคัญเลยฮะชีวิตที่2ครับใครจะสั้นใครจะยาวกว่ากันฮะ มาเล่นด้านบนครับล้อมมาครับเอา
เอาเดลโดนหรือเปล่าครับโดนจริงๆด้วยครับผมอุ้ยนะโซซัมแบชมาเลยเคนวอลครับมา reset team fight ครับผมและตัวริกเตอร์ครับกำลังมาตาม join team fight อีกหนึ่งตัวครับด้านหน้าครับหมูหวานเจ็บอยู่เหมือนกันแล้ววิ่งเข้ามาตีป้อมครับโฮลี่เอมเบอร์เข้ามา retaliate ครับหนีออกไปได้ครับและเดลกำลังบินโฉบตามมาขอตามสักตัวขอสักมัดหนึ่งครับผมจัดมาที่ซัมเมอร์ครับจากคนช้ากันซัมเมอร์ถึงบ้านทีเดียวไล่ป่าสวนมาครับมีอิสราเอลครับเหมือนจะยืนให้กำลังใจครับโอ้โหต่อมันเด้งตายยากตายเย็นครับตรงนี้ครับเกิดมาใหม่อีกรอบหนึ่งครับผมโอ้โหพยายามยื้อทุกอย่างครับมันไม่ไหวจริงๆฮะ
คนช้าอยู่นี่ครับ โซอิเตอร์ก็แล้วครับโอ้โห
ทุกอย่างแล้วครับผม
แล้วหมูหวานดักอยู่ครับ
โอ้โหดักมาดักมาวูบหายเลยครับผมเอาแล้วไงเกิดใหม่มาชีวิตที่สองก็ตายได้ครับจากพวกเข้ามา damage ครับแล้ววินหันไปยิงในดอกสุดท้ายท่านผู้ชมหมูหวานโดนเก็บต่อเลขหนึ่งตัวของเดลนะเกิดขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งตรงนี้ครับและด้านหน้าเกตพยายามจะยิงแต่ดู damage ความแรงนั่นสิและเข้ามาไปยิงต่อเกตบอกว่าไม่มีอะไรจะเสียยิงแรกสู้ไปเลย
ยูซอนถึงบ้านแล้วฮะ
โอ้แต่อยู่ซันบอกอยู่นี่ฮะอยู่ถึงบ้านแล้วครับผมอิสราเอลอยู่ด้านหน้าไม่รู้จะการไหวหรือเปล่า
โอ้เสียหายครับ
เอาเลยครับผมเกมนี้ได้มาตลอดทั้งเกมครับเหลือ2คนจากการบ้านไว้ได้อยู่หรือไม่และด้านหลังครับบวันเข้าไปแลกชีวิตยูซอนกำลังจะตายและเรียบร้อยครับได้ยูซอนไปหนึ่งคนอิสราเอล1-3ครับคลิปหมดครับคุณเสก
ซัมเมอร์เกิดพอดีครับยังอยู่ต่อในเกมนี้ครับแล้ว
โอ้โห
เมื่อสักครู่ครับผลจากการที่ไปบวกครับบวกอย่างต่อเนื่องคือจริงๆเสียซัมเมอร์แล้วครับต้องถอยแต่ไปเล่น surprise shot ครับแล้ว damage ไม่พออ้าวคีบมาไม่มีคนกันครับ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยคิดมา อุ้ยทำผิดจะเผลอทำผิดจะเผลอ
แหม
โอ้โหลงมาก่อนครับตอนนี้ครับ
มาทั้งสองบ้านเลยครับ
โอ้โหเรียกว่าได้ฮีโร่ตัวที่6ครับผมตุ๊กตาต่อมแต้มนี่ยังนะ
ถ้า โอ้เมื่อกี้คุณคิดสภาพนะถ้าเกิดว่าเป็นไม่ใช่อิกนิสนะครับเป็น support อะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้เป็นอย่างอลิสยืนอยู่ฝั่งนู้นแทนที่ขนลุกเลยครับ
ขนลุก ขนลุกเลย
โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับอยู่ในการตัดสินใจของผู้เล่นครับ
เนวนักแคมป์ครับผมยืนเกาครับ
เงินสองฝั่งรวมกัน140,000ครับ
ตอนนี้เรื่องของเงินเริ่มจะไม่ใช่ปัจจัยนะครับผม
อย่างที่บอกครับมือใครจะไวใจใครจะเร็วกว่ากันครับ ทางด้านของลินดิสของเกตเนี่ยนะฮะเลือกจะเป็นโบออฟสล็อกเทอร์แล้วครับ อยู่ที่จังหวะครับเมื่อสักครู่ผมคิดว่าทำ
นะ
damage หายไปนิดเดียวจริงในการที่เข้าไปจะปิดวิน
นิดเดียวจริงแล้วแกหันมายิงฮิตสุดท้ายพอดีฮะ
ลอยตามไปครับ โอ้แล้วแกไปไล่ลิเตอร์ครับ
โอ้โหจัดหนักใส่ริกเตอร์ก็โอ้ยแฟลช
คู่นั้น โอ้โห
flick ออกไปครับผมแต่ว่านั่นแหละครับไม่รอดครับแล้วแฟลชเมื่อกี้กำลังจะไปไล่อยู่ครับในขณะที่ตัวเนลครับรอดออกไปได้ครับผมเพราะว่าสตาร์ครับมาช่วยครับตรงนี้ฮะ
แล้วเนลแกมีเดซิเกิลครับ ปิดจะไม่ลงครับ
ได้ครับได้ buff ได้ในส่วนของ Dark Slayer ไปฮะตรงนี้
โอ้ ไปหลวมตัวไฟเดียวครับ
เอาเลยครับตรงนี้ฮะสถานการณ์ค่อนข้างตึงกันทั้งคู่ครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้บัฟแก จะเอาไปตีบ้านหรือเปล่าครับแบบนี้จะปล่อยตรงกลางไม่ซื้อเวลาแล้วเพื่อจะไปตีบ้านด้านบนหรือเปล่าครับ
โอ้ยและจัดชุดใหญ่ไปหนึ่งดอกครับผมยังไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับยืนโซนด้วย damage ไปก่อนครับเบนดี้ยอมจ่ายนะ flicker เพื่อออกมาจาก fight ครับยังมี Hurricane Wall อยู่นะครับตอนนี้แต่ยอมไม่สนใจยอมตีบ้านตอนช็อคเข้ามาจากซัมเมอร์กับ Hurricane Wall มาก่อนครับผมเบนดี้นะฮะไม่มีอะไรต้องเสียครับผมจัดการไปแลกกับซัมเมอร์ฮะตรงนี้เกิดไม้ก็ตายได้ครับและยอนยิงบ้านครับผมเอาแล้วก็เด็กมอนเตสเตอร์อยู่ตรงกลางนะฮะด้านล่างก็ creep เข้าครับคุมอะไรไม่อยู่ครับเกสเซอร์ครับโอ้โหใช้ buff dark ตัวของอพิซซ่าดราก้อนเมื่อกี้แต่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ตายไปเรียบร้อยครับโอ้โหฮะเอาแล้วครับตอนนี้ด้านหน้าพิซันตามมาไล่เคาะตัวของวินครับเอาได้ไปแล้วหนึ่งศพแต่ว่ามีเกิดใหม่ได้ และหันมาตีตัวของด้านเด็กมอนเตสเตอร์ครับแต่ป้อมแหกหมดครับโอ้โหฮะ
เทคมอนเดเตอร์ครับตัวปัญหาจริงๆครับ
นี่ คือพลังครับผมของความนิ่งนะของเจทีม
แล้วเจทีมเขารู้ครับโมเมนตัมพอกลับมาได้เขาไม่ลีลาหยุดหายใจเลยครับ
เขาเอาหนัก
เขาเอา buff แล้วเขาเดินเลยฮะรีบบุกเลยครับ ต้องดูครับ
เอาแล้วฮะ
จะมีรูปแบบเหมือนคู่แรกไหมครับ3ทางแบบนี้
นั่นสิฮะ โดนสามทางอันนี้หยาบจริงครับคุณผู้ชมครับ
จากได้เปรียบอยู่ครับแค่2ไฟครับเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ20 กว่านาทีผ่านไปแล้วครับ มิสเตอร์ซันแกหาอยู่ครับแกหาจับอยู่ครับสตาร์เห็นแล้วฮะ
โอ้โห
ลูกเกมแบบนี้คือค่อนข้าง ลำบากมากๆเลยครับเพราะว่า
ครับผม
มันจากชุดเดียวปิดได้ตอนนี้ติดเดอะซิเคิลกันครับพอมี cooldown คือมิสเตอร์ซันเข้าไปสุดตัวแล้วเนี่ยมันเอาไม่ลง ติดอมตะอยู่แป๊บหนึ่งไงครับ
มันขาดนะ แล้วมันขาดพอดีเลยจังหวะนั้น
เพราะว่าทางด้านของยอนเองก็เลือกที่ออกเดอะซิเคิลเหมือนกันครับ มันทำให้เขามีโอกาสที่จะรอดออกไป
จริง
แล้วพอกลับออกมาแค่นั้นแหละครับยุ่งเหมือนกันครับแล้ว minion ใหญ่เหลือเกินครับ
ใช่ครับคลิปตัวใหญ่ครับตัวตาต่ำแต้มมาของจริงฮะ
โอ้ ตัว
เคลียร์อย่างยากครับผม
เยียนานมากครับ
โอ้แต่ถามว่ายังมีโอกาสชนะไหมยังมีอยู่นะฮะ
ยังมีอยู่ครับโดมิเตอร์ซันเอาเพลย์แล้วฮะ
โอ้ยเข้าไปเจ็บโอ้ยยัดมาอีกรอบหนึ่งครับหน้าทำสันครับผม
โอ้ เด้งเลยครับเบสซิ่งครับ โอ้แล้ว เป็นห่วงตรงนี้โดนดักอยู่ครับจะยืนอยู่นานมากนะครับยืนเป็นนาทีแล้วครับนิว
นั่งแคมป์เลยอ่ะเดียวแกยืนค้ำแบบค้ำหนักมากแล้วจะมาตัดยูซอนครับผมยูซอนโดนชุดใหญ่ครับตอนนี้ครับพยายามจะออกไม่ได้แล้วโดนเก็บไปก่อนครับสำหรับยูซอนในไฟแล้วเนวเข้ามาล้วงด้านหลังแต่มันก็เลยโดนเก็บไปตอนนี้ซัมเมอร์ครับยังถือว่าอยู่มิสเตอร์ซันครับเข้าไปล้วงทางด้านหลังครับจะจัดหนักได้หรือเปล่าเอามีคนโดนจับครับและหมูหวานไล่เก็บด้านหน้าหมดเลยแล้วซันคนเดียวเท่านั้นนะทีมไว้คุณผู้ชม
ได้ครับ ได้ครับ ทำได้ครับไฟนี้
แล้วจบหรือเปล่าจบหรือเปล่าลิทเลียนลิทเลียนแล้วนี่ครับหันไปตีบ้านครับผมส่งให้ไปเคลียร์ครับคลิปวิ่งเข้ามากำลังจะพลิกเกมกลับ
สวยครับ รอคลิปล่างมาแล้วฮะ
ในเกมนี้ครับและตีสวนมาเป็น1-1กับทีมโตโยต้าไดมอนด์คัพล่า
ทำได้สวยมากจริงครับใน fight เมื่อสักครู่ครับเลือกจับยูซอนครับแล้วต้องชม item ที่เกตเลือกตัดสินใจจะออกในชิ้นสุดท้ายของเขาคือ Bow of Slaughter ครับตอนที่ Fury of Flying Lotus เนี่ยของทางด้านของเนลโดดใส่เข้ามาเนี่ยเขากดเร็วมากครับแล้วยิงลูน่าแชมเปี้ยนสวนไปเลือดเขาเต็มเลยฮะ
กลายเป็นปิดไม่ลงฮะ
ปิดไม่ได้ครับพอเขาเปิดดูดเลือดครับ โอ้โหทำได้ดีครับแล้ว fight นี้ครับมิสเตอร์ซันไล่